สวัสดีครับ ผมช่างเชน The One House นะครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูงานพรีเมียมหลังคานะครับ ที่เรารับอยู่นะครับ เชิญดูได้เลยนะครับผม เริ่มจากตัวด้านหน้านะครับของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวเหล็ก 6 นะครับ เป็นตัวกรอบเฟรมนะครับ แล้วก็มีงานฝ้าระแนงไม้เชิงชายด้านบนนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีตัวที่สวยงามสุดก็คือเราจะประดับด้วยเหล็ก 4x4 นะครับ แล้วก็มีเสาประดับเป็นหน้าคู่นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในอีกทีนะครับ ด้านในนะครับจะสังเกตได้ว่าด้านบนนะครับเป็นงานตีฝ้าระแนง โดยใช้ไม้ระแนงหน้า 3 นะครับ เก็บขอบต่างๆนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับผม ส่วนมาสังเกตใกล้ๆนะครับ ตัวงานเสาประดับนะครับ สังเกตได้ว่าถ้าเป็นงานพรีเมียมของเรานะครับ ก็จะเป็นขนาดที่ใหญ่นะครับผม แล้วก็เล่นลายประดับอยู่ด้านบน มีระแนงบังตาอยู่ด้านข้างนะครับ ซึ่งบางคนนะครับก็จะขอแค่ครึ่งนึง งานพื้นนะครับก็จะเป็นการแบ่งจอยนะครับ ระหว่างตัวโครงสร้างที่ยึดติดกับตัวบ้านนะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนที่ทางโครงการนะครับ เท on ground ไว้เฉยๆนะครับ ก็จะเป็นการแบ่งจอยของ คิ้วสเตนเลสนะครับ ตัวนี้หรือว่าลูกค้าบางคนจะเป็นรูปแบบของงานที่ยาแนวแค่อย่างเดียวก็ได้นะครับ มีความเข้ากับตัวบ้าน คือลักษณะเด่นในการต่อเติมของงานหลังคาพรีเมียมที่เรานำเสนอนะครับ ก็คือรูปแบบของโครงเหล็กที่มีความขนาดใหญ่ รูปแบบของงานฝ้าระแนงที่มีความสวยงามนะครับ แล้วก็ปูกระเบื้องพื้นให้มีความเข้ากับตัวของโครงการนะครับ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ